สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาสังคม ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ ก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะครับนักเรียนเตรียมสมุดจดไว้ด้วยนะครับ จดบันทึกสาระสำคัญลงไปในสมุดนะครับ เดี๋ยวจะมีการตรวจสมุดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรามาดูหัวข้อนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะครับ ขอไปครับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ ของชั้นมัธยมที่ 3 นะครับ เรามาดูเรื่องของภัยพิบัติและการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในทวีปอเมริกาเหนือและอเมริกาใต้นะครับ เมื่อเข้ามาดูนะครับ คำว่าภัยพิบัตินะครับของทวีปอเมริกาเหนือนะครับ สาเหตุใหญ่ๆก็เกิดขึ้นจากพายุทอร์นาโดนะครับมาเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งมีความรุนแรงและก็สามารถทำลาย พื้นที่ต่างๆนะครับ ได้ครอบคลุมมากมายเลยนะครับ มาดูต่อไปเลยนะครับ วาตภัยนะครับ วาตภัยนะครับ จากพายุทอร์นาโดนะครับ ซึ่งบ้านเราไม่เคยมีนะครับ ก็จะมีการ ก่อตัวขึ้นนะครับ ในหลายๆรัฐของอเมริกานะครับ ซึ่งทำให้เกิดภัยพิบัติ เกิดการสูญเสียมากมายนะครับ เรามาดูทอร์นาโดนะครับ เขาพบว่าเป็นพายุที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางค่อนข้างเล็กนะครับ ลักษณะคล้ายกรวยพัด หมุนวนด้วยความเร็วสูงมักก่อตัวนะครับ บนพื้นดินและสลายตัวภายในไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับ ตามภาพเลยนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ มาดูพื้นที่ที่มีการก่อตัวของพายุทอร์นาโดนะครับ ช่องทางของทอร์นาโดนั้นนะครับ บริเวณที่ เป็นลมนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นลมมาปะทะกันอย่างรุนแรง นะครับ ณ ตอนกลางของสหรัฐอเมริกาทำให้พายุทอร์นาโดนั้นก่อตัวขึ้นนะครับ ลักษณะทอร์นาโดที่ก่อตัวขึ้นในทะเลหรือแหล่งน้ำเรียกว่า นาคเล่นน้ำในบ้านเรานะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูผลกระทบจากพายุทอร์นาโดนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อมีลมพัดหมุนที่รุนแรงนะครับ ก็จะทำถ้าไปในทิศทางที่ทอร์นาโดเคลื่อนที่ไปก็จะทำลายบ้านเรือนนะครับ ได้มากมายและมีพลังของลมที่รุนแรงนะครับ พายุทอร์นาโดถล่มเมืองเชนนะครับ เชนหลุยเมื่อพ.ศ. 2554 นะครับ เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินเป็นจำนวนมากนะครับ และก็เศรษฐกิจได้หยุดชะงักลงนะครับ ดังภาพที่เห็นนะครับ พายุทอร์นาโดถล่มบริเวณที่ราบแกรน เกรสเพสนะครับ เกสเพลนนะครับ ในรัฐเซาท์ดาโคตานะครับ เมื่อ 2561 นะครับ พื้นที่เกษตรกรรมได้รับความเสียหายมากมายนะครับ วาตภัยเกิดขึ้นนะครับ มาดูพายุ เฮอริเคนนะครับ เฮอริเคนนะครับ เรามาดูว่าเป็นพายุหมุนเขตร้อนขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นในทะเลแคริบเบียนนะครับ แคริบเบียนและมหาสมุทรแปซิฟิกด้านตะวันตกของเม็กซิโกนะครับ ดังตัวอย่างในภาพนะครับ เขาบอกว่าพายุจะเคลื่อนตัวไปยังละติจูดสูงในทิศทางโค้งขึ้นไปทางขวาตามแรงจากการหมุนรอบตัวของโลกนะครับ หรือที่เรียกว่าแรง ออริออลิสนะครับ คอริสออลิสนะครับขออภัย และจะเริ่มสลายตัวเมื่อพัดเข้าสู่แผ่นดินนะครับ เรามาดูตามตัวอย่างนะครับ นี่คือทิศทางของเฮอริเคนนะครับ ทิศทางการเคลื่อนที่ของเฮอริเคนนะครับ เมื่อปี 2017 นะครับ ดังตัวอย่างใน ภาพนะครับ จะเห็นได้ว่ามีการเคลื่อนตัวนะครับ ไปทางในทิศทางมหาสมุทรนะครับ แล้วก็เข้าชายฝั่งนะครับ กระบวนการเกิดพายุเฮอริเคนนะครับ เรามาดูนะครับ เขาบอกว่าในน้ำหรือในมหาสมุทรนะครับ ได้มีความร้อนจากดวงอาทิตย์ เขาบอกว่ามีการระเหยขึ้นมาเป็นไอและลอยตัวขึ้นมานะครับ ขึ้นมาสู่อากาศนะครับ และอากาศที่อยู่โดยรอบๆก็จะมาทดแทนอากาศที่ระเหยไปนะครับ จึงทำให้เกิด นะครับ อากาศที่เข้ามาทดแทนก็จะพัดวนนะครับ หมุนวนนะครับ เป็นเกลียวเข้าหาศูนย์กลางของพายุนะครับ จากนั้นลมก็จะหมุนเป็นเกลียวขึ้นไป ทำให้กระจายออกด้านบนเกิดเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางของพายุนะครับ มีลมสงบเรียกว่าตาพายุนะครับ ในบริเวณศูนย์กลางนะครับ มาดูต่อไปผลกระทบจากพายุเฮอริเคนนะครับ ลักษณะดังภาพเลยนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีการ ทำลายที่รุนแรงนะครับ พื้นที่ มีทั้งลมมีทั้งฝนนะครับ ก็พัดผ่านมาทำลายตึกราบ้านช่องนะครับ ดังภาพที่เห็นและเกิดน้ำท่วมนะครับ ภาพที่เห็นนะครับ พายุเฮอริเคนถล่มเมือง ฟอร์เดอร์นะครับเดอร์นะครับ รัฐฟอ รัฐฟลอริดานะครับเมื่อ 2560 นะครับเกิดพายุคลื่นขนาดใหญ่พัดเข้าชายฝั่งนะครับ อย่างที่เห็นดังภาพเลยนะครับ ต่อมาเฮอริเคนนะครับมาดูเฮอริเคนฮาวีถล่มเมือง ฮิวสตันนะครับรัฐเท็กซัส 2560 ครับ ถนนสายหลักก็ได้ถูก จมน้ำนะครับก็เป็นการทำลายที่รุนแรงนะครับทำให้เกิดน้ำท่วมได้อย่างฉับพลันนะครับ ได้มีการอพยพผู้คน มากกว่า 9 ล้านคนนะครับ วาตภัยนะครับมาดูเรื่องของลมมั่งนะครับวาตภัยพายุหมุนนอกเขตร้อนนะครับ เป็นพายุหมุนที่เกิดในเขตละติจูดที่ 30-60 องศาเหนือและใต้นะครับ มาดูมวลอากาศเย็นนะครับแล้วมวลอากาศอบอุ่น หรือมวลอากาศร้อนนะครับมาปะทะกันมวลอากาศเย็นเคลื่อนเข้าแทนมวลอากาศอุ่นนะครับ มวลอากาศอุ่นลอยตัวเหนือมวลอากาศเย็นเกิดเป็นศูนย์กลางความกดอากาศต่ำและเกิดพายุ ฝนฟ้าคะนองนะครับ นี่คือหลัก ง่ายๆนะครับในการเกิดพายุฝนนะครับมาดู นะครับพื้นที่แนวปะทะอากาศมาพบกันในพื้นที่รอบทะเลสาบเกรต เล็กนะครับ <coughs> และบริเวณตะวันออกของสหรัฐอเมริกาเมื่อพายุหมุนนอกเขตร้อนขึ้นที่ผ่านทำให้เกิดลมรุนแรงและมีฝนตกนะครับ ดูตัวอย่างไปก่อนนะครับ ผลกระทบจากพายุนอกเขตร้อนนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับมาดูพายุหมุนนอกเขตร้อน พัดถล่มที่เมืองนะครับมิดเวสต์นะครับสหรัฐอเมริกาเมื่อพ.ศ. 2553 นะครับ เกิดลมกระโชกแรงฝนตกหนักมีลูกเห็บและมีหิมะตกหนักในรัฐหลายๆรัฐนะครับ พายุฝุ่นนะครับมาดูพายุฝุ่นกันบ้างนะครับ พายุฝุ่นเกิดจากอะไรเอ่ยนะครับมาดูอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น ก่อเป็นเมฆคิวมูลัสนะครับ ดังตัวอย่างนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับอากาศร้อนเริ่มเย็นตัวลงเกิดการก่อตัวเป็นเมฆ คิวมูโลนิบัสนะครับ ลักษณะเมฆก็จะเป็นสีคล้ำขึ้นนะครับ เริ่มมีพายุ ฟ้าคะนองนะครับ ต่อไป ก็ได้ตกลงมานะครับกระแสลมเย็นไหลลงสู่พื้นโลกด้วยความเร็วสูงนะครับดังตัวอย่างนะครับนี่คือเกิดปรากฏการณ์ของพายุนะครับ หรือพายุฝุ่นนะครับ เกิดลมกรรโชกหอบเอาทรายและฝุ่นไปยังบริเวณใกล้เคียงนะครับ อันนี้คือพายุฝุ่นนะครับ ดังตัวอย่างเลยนะครับ ก็มีผลกระทบหลายๆรัฐนะครับ ในสหรัฐอเมริกานะครับวอชิงตัน ออริแกนนะครับ หลายๆรัฐเลยนะครับ รัฐแอริโซนา แคลิฟอร์เนีย และเท็กซัสได้รับผลกระทบมามากเนื่องจากมีทะเลทรายขนาดใหญ่และแห้งแล้งนะครับ ผลกระทบจากพายุฝุ่นนะครับ ดังตัวอย่างในภาพนะครับ พายุฝุ่น ฮาบรูนะครับ พัดถล่มเมืองฟินิกซ์นะครับ รัฐแอริโซนา 2557 นะครับ ไฟฟ้าทั้งเมืองดับนะครับ บ้านเรือนอยู่ในทางผ่านของพายุพังเสียหายหลายหลังนะครับ เกิดฝุ่น เกิดขึ้นทำให้วิสัยทัศน์ในการมองเห็นลดลงนะครับ ทิ้งท้ายไว้ ตอนหนึ่งนะครับ ขอฝากทิ้งท้ายไว้เรื่องของพายุฝุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันในตอนที่2นะครับ สวัสดีครับ